ปิดตำนานรักต่างวัย สุนารีเผยเพิ่งเสียสามีสุดที่รักถึงจะไม่ได้จากตาย ทำเอาแฟนๆช็อกไปตามๆกันค่ะ เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารีราชสีมา ได้โพสต์ตัดพ้อต่อโชคชะตา ที่เจอมรสุมชีวิตถาโถมในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งเรื่องของวาวเตอร์สามีฝรั่งที่ข้อความอ่านแล้วทำสะดุดว่าเพิ่งเลิกรากันหรือไม่ แล้วก็ยังต้องมาสูญเสียพี่สาวสุดที่รักอย่างไม่มีวันกลับอีก โดยนักร้องคนดังได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตฉัน ฉันเพิ่งสูญเสียสามีอันเป็นที่รักแม้จะไม่ได้แยกจากกันด้วยความตาย แต่ก็รู้สึกเหมือนตายอยู่ดี ตอนนี้ฉันยังมาเสียพี่สาวคนโตไปอีก ฉันไม่รู้จะกลับมาได้ยังไง ขอให้พี่สาวหลับไหลอย่างสงบ ฉันรักพี่ตลอดไปแล้วก็ต่อด้วยข้อความภาษาไทยที่ว่าเพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุด ฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานะของนักร้องชื่อดังกับสามีฝรั่งจะเลิกรากันหรือไม่ ก็ต้องรอฟังจากเจ้าตัวต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ